สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Uncle GAG ลุงกากเบียวจอมยุทธ กับ Where Winds Meet อีกคลิปหนึ่ง วันนี้ลุงจะพาพวกเราไปเอาวิชาตัวเบา ที่หลายคนอยากได้ แล้วก็จริงๆ ควรจะมีไว้ตั้งแต่ต้นเกมเลย มันทำให้เราเดินทางสะดวกมากครับ วิชานั้นมีชื่อว่า Shooting Star หรือว่าเท้าดาวตกนั่นเอง มันจะต้องไปหายังไง เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผม เริ่มแรกครับ ให้เราเดินทางมาที่สระน้ำเล็กๆ ที่มันอยู่แถวแถว Moonview Mountain นะครับ ดูจากแผนที่ ที่ลุงแปะไว้นี่เลยนะครับ หน้าจอ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามองไปใกล้ๆนั้นจะเจอกับชาวประมงยืนอยู่ริมบ่อน้ำครับ ให้เราไปคุยกับชาวประมงเพื่อรับ quest Speak to the Fisherman เสร็จปุ๊บ เนื้อเรื่อง quest เนี่ยมันจะประมาณว่าเรากำลังตามหาไหเหล้าศักดิ์สิทธิ์ ชาวประมงบอกว่าถ้าจะท่องยุทธภพอย่าเชื่อคนง่าย มีแต่คนโกหกประเดี๋ยวจะเอาตัวไม่รอด เราเลยบอกไปว่างั้นเรื่องคัมภีร์ฝ่ามือสุริยะก็เรื่องโกหกด้วยสิ ชาวประมงตกใจว่าเรามีคัมภีร์นี้แล้วก็อยากจะขอดู แต่เราบอกว่าต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน ชาวประมงเลยเผยว่าตัวตนเองเนี่ยคือไหเหล้าเหินหาวโอ้ชื่อโคตรเท่ไหเหล้าเหินหาว ที่เรากำลังตามหาอยู่เลยนะ เราตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะไอไหเหล้าศักดิ์สิทธิ์หรือไหเหล้าเหินหาวเนี่ยมีสภาพหน้าตาเป็นชาวประมงง่อยๆแบบนี้เหรอเนี่ย จากนั้นชาวประมงจึงถ่ายทอดกำลังภายในให้กับเรานิดนึง ก็คือวิชาเท้าดาวตก หรือวิชาตัวเบานั่นเอง ให้เรา ลองใช้ดูนะครับ หลังจากนั้น เราใช้วิชาปุ๊บเราจะกระโดดไปที่ชายหาดอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งไหเหล้าเหินหาวเนี่ยได้ล่วงหน้ามาตกปลารอเราอยู่แล้ว เราจึงขอให้เขาช่วยสอนวิชาให้แบบจริงจัง แล้วเขาจะทดสอบเราด้วยการให้เราเนี่ยกระโดดไปบนไหจนถึงเรือโดยไม่ให้เท้าแตะน้ำ จุดนี้สามารถกระโดดได้ตามปกติเลยนะครับ โดด3ชั้นแล้วก็พุ่งตัวได้เลย เพราะว่าจุดที่มันมีไหยังไงก็ล็อกไม่ให้เรากระโดดลงน้ำอยู่แล้วถ้าเราไม่โดดเบี้ยวจากไหนะ หรือว่าเราจะใช้วิชาล่มก็ได้ ล่มเนี่ยมันจะมีวิชาที่กางล่มแล้วก็ค่อยๆสไลด์ตัวลอยตัวไปได้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เมื่อไปถึงเรือแล้วให้เราคุยกับชาวประมง เขาจะชมว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่ข้ามมาได้โดยเท้าไม่แตะน้ำและพูดถึงวิชา ฝ่ามือสุริยะกำปั้นทะลวง สายลมคร่ำครวญแล้วก็เท้าดาวตก ซึ่ง4วิชาเนี่ยมันเป็น ชุดวิชาที่อยู่ใน8สุดยอดวิทยายุทธแห่งเจียงหูแต่บัดนี้ได้หายสาบสูญไปสิ้น มันคงถูกลิขิตไว้แบบนี้สินะ ก็ดีถ้างั้นข้าจะถ่ายทอดวิชานี้ให้แก่เจ้าเองว่าแล้วชาวประมงจึงให้เราไปเอาหอกแล้วก็อ่านคัมภีร์วิชาเท้าดาวตกที่อยู่ใกล้ๆแล้วบอกว่า ตัวเราเองอ่ะยังไม่กล้าแกร่งพอที่จะใช้วิชานี้หลังจากนั้นครับ ให้เราลองกดใช้ด้วยการกดปุ่มกระโดดค้างไว้นะครับ และเราเนี่ยก็จะร่วงตกลงมาแต่ว่าชาวประมงได้ช่วยเราไว้แล้วก็บอกกับเราว่าผู้ที่จะฝึกวิชาตัวเบาพวกนี้ได้จะต้องมีจี้ตะวันลับฟ้าหรือว่าจี้สายันจี้พี่เป้าสายันนี่แหละต้องมีจี้อันนี้ด้วยถึงจะสามารถใช้วิชาตัวเบาในเกมนี้ได้ครับ การจะได้จี้มานั้นเราจะต้องไปทำ World Level หรือ Level โลกเนี่ยให้ถึง 4,000 ก่อน โดยวิธีที่ง่ายที่สุดที่ลุงแนะนำเลยนะคือไปไล่เปิดเสาวาร์ปในแผนที่ให้เยอะที่สุดครับไปทุกที่ที่มันมีเสาวาร์ปตะเวนไปเลยข้าม map ไปก็ได้ เปิดเสาวาร์ปให้เยอะที่สุดอันนี้เร็วสุดแล้วนะครับรวมถึงการจับแมลงต่างๆก็จะทำให้ตัวเวลโลกขึ้นเร็วมากทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถึง 4,000 เมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเราได้สกอร์หรือว่าได้ point ถึง 4,000 เราก็จะได้จี้มา ไอ้จี้อันนี้แหละนะครับมันมีชื่อว่าจี้ Afterglow ใช่ไหมที่ลุงบอกไปเมื่อกี้จี้สายันสัญญาเนี่ย เมื่อเราได้มาแล้วให้เราเอากลับมาให้ชาวประมงแล้วตอบข้อที่2นะครับก็คือ I found it หรือว่าฉันเจอแล้วจี้นี้จากนั้นชาวประมงก็จะบอกว่าเมื่อเจ้าสำเร็จวิชานี้แล้วข้าก็ตายตาหลับแล้วแล้วก็หายตัวไปครับเป็นอันจบ quest ได้วิชาตัวเบาเป็นที่เรียบร้อย การใช้วิชาตัวเบาเนี่ยทำได้โดยการกดปุ่มกระโดดค้างไว้ครับ และกดตามจังหวะที่ขึ้นหน้าจอแต่เอาจริงๆนะมันกดรัวๆก็ยังได้ เมื่อเรากระโดดครบตัวเราเนี่ยจะล่อนแล้วก็สามารถไหลไปได้จนกว่าจะลงพื้นนะครับค่อยๆลอยไหลไปเรื่อยๆได้ หรือถ้าเราอยากจะลงพื้นในจุดไหนทันทีในแผนที่ให้เรากด L3 บนจอยก็คือกดปุ่มอนาล็อกซ้ายครับกดลงไป มันก็จะลงปุ้งลงมาเลยนะครับหรือว่ากด Q บน PC ถ้าเราใช้คีย์บอร์ดนะฮะ ก็จะเป็นการพุ่งลงพื้นเป็นวิชาที่ทำให้เกิดคำว่าเรามีมาไว้ทำไม เพราะมันสารพัดประโยชน์จริงๆครับสำหรับการเดินทางในแผนที่ Open World แบบนี้ลุงมีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ครับสำหรับการอัปเกรดความเบียววิชาตัวเบาไปได้อีก3ระดับโดยที่เราสามารถจะอัพระดับที่2โดยการล็อกอินเข้าไปนะครับ4วันตามหน้าจอนี้เลยเราก็จะได้คัมภีร์ Thousand Mile มานะครับส่วนระดับที่3ที่มีชื่อว่า Fan Glider เราจะต้อง เข้าไปในเมนูนี้นะครับแล้วเราไปดูว่าเราต้องทำอะไรสิ่งนั้นก็คือเราต้อง ไปให้ถึง World Level 5 นะครับหรือก็คือ 6,000 point นั่นเอง เสร็จแล้วอันสุดท้ายครับ Wind Rider คล้ายๆกันเราจะต้องไปถึงระดับ World สุดท้ายเลย World Level 6 ครับ โดยที่ World Level 6 เนี่ยต้องการ 9,000 point เลยนะฮะ แล้วเราก็จะได้คัมภีร์อันนี้มาครับผม หลังจากนี้ เดี๋ยวลุงจะไปบินให้ดูนะครับว่าระดับ 2 มันบินแล้วมันเบียวขนาดไหนอย่างไร โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สั้นๆแค่นี้ ถ้าใครชอบก็แตะไลค์ให้ลุงนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับสำหรับสินค้าในตะกร้าของลุงที่แปะไว้ถ้าใครอยากสนับสนุนก็สามารถกดซื้อนะครับ แตะเข้าไปในสินค้าสมมุติเป็นจอยสติ๊กก็แตะเข้าไปแต่ว่าจะไปซื้ออย่างอื่นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อจอยสติ๊กก็ได้แค่นั้นก็ถือว่าสนับสนุนลุงแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงไว้แค่นี้ครับ ถ้าชอบเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยลุงจะทำคลิปวิทยายุทธวิธีเก็บวิทยายุทธหรือว่าเอาอย่างอื่นนะครับที่น่าสนใจในเกมนี้มาฝากพวกเราอีก งั้นแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Uncle GAG ลุงกากเบียวเกมขอตัวเหินหาวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย